สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2แล้วค่ะท่านผู้ชม เปรี้ยวให้ท้ายว่าเปรี้ยวอยู่ใส เปรี้ยวอยู่บนหลังคาค่ะท่านผู้ชม ว้าว เชอร์รี่เต็มเลยค่ะ ท่านผู้ชมเห็นบ่คะ นก คือบ่ทันนกจ้าเทียนกมาจิกกินเชอร์รี่เปรี้ยวอยู่ทั้งต้น นะคะ อันนี้เป็นหน้าต่าง บ้านเปรี้ยวนะคะ ของเปรี้ยวตรงนี้เนาะหน้าต่าง เปรี้ยวก็มาเก็บเชอร์รี่ค่ะท่านผู้ชมโอ้ย เก็บเชอร์รี่นะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เปรี้ยวเก็บเชอร์รี่บนหลังคาบ้านนะคะ ฟินมากค่ะเดี๋ยวเปรี้ยวจะชิมเชอร์รี่กินชิมเดี๋ยวเปรี้ยวจะชิมเชอร์รี่นะคะ อร่อยหวาน โอ้ยลมแห้ง โอ้ยโอ้ยลมแห้ง เบิ่งดูล่ะท่านผู้ชม นกมันจิกกิน โอ้ลูกใหญ่มากเลยค่ะ หวาน แฟนไปตัดหญ้า เปียวบอกแฟนว่าเท่า คอยอยากเก็บเชอร์รี่ให้คอยเก็บแน่ บ่ทันนกนะแม่ค่ะท่านผู้ชมเบิ่งแม่ กำลังสุก วันนี้เปียวพาท่านผู้ชมมาเก็บเชอร์รี่แล้วก็มาชิมเชอร์รี่อีกครั้งนะคะบนหลังคาบ้านเปียว ฟินมากค่ะท่านผู้ชม เบิ่งนะหน่วยนี้ <laughs> อร่อยหวานมากค่ะ <laughs> แฟนเปียวกำลังตัดหญ้า ความสุขอยู่บนหลังคาค่ะ ท่านผู้ชมมองที่ล่ะ บ่ทันนกจักเทีย ทุกเช้านะคะเปียวเปิดหลังคา เนี่ยค่ะห้องนอนเปียวอยู่ตรงนี้เนาะค่ะเปียวจะให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เดี๋ยวล่ะนี่ค่ะห้องนอนเปียว นกก็จะมากินทุกมื้อทุกมื้อเปียวก็ จอบเบิ่งแตะนกอะค่ะ นี่ค่ะของ อุ้ยท่านผู้ชมเห็นบ่อ๋อ สวยงามมากเลยนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะเฮ้ย เก็บเชอร์รี่บนหลังคานะคะท่านผู้ชม สุดยอดมากเลยค่ะ หวานจ่วยจ่วยอร่อยมากเลยนะคะ แต่บ่ทันนกจักเทีย บ๊อบบี้ อร่อย ลูกใหญ่กว่าตาไปอีกค่ะ อร่อยหวาน <laughs> ความสุขอยู่บนหลังคา เพื่อใส่ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อค่ะ โอ้ย พู้นน่ะ ลมแฮงแฮงค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวกินบ่ทันนกจักเทื่อดอกค่ะ นกมากินจนจะหมดแล้ว โอ๊ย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  ลูกโตหวานอร่อยนะคะ ตอนที่เขาเป็นสีเหลืองก็จะออกหวานกรอบแล้วก็เปรี้ยวๆนิดๆแต่ถ้าเริ่มออกสีแดงๆนี่จะหวานฉ่ำมากๆค่ะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะให้เบิ่งลูกนี้นะคะ สีแดงอุยหุยดีดีค่ะท่านผู้ชม เป็นตาแซ่บ เห็นบ่คะอู้ยแดงค่ะ ลูกแบบเนี้ยจะหวานแฮง ลมแฮงคักค่ะ เดี๋ยวไปต้องลงหลังคาแล้วเหรอคะว้ายเชอรี่เปร่วงหมดเลยท่านผู้ชมเบิ่ง โอ้ยคุณอะลมแฮงหลายจนเชอรี่เปร่วง <laughs> นี่ค่ะ ต้องเก็บเชอรี่ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมเปียวพาท่านผู้ชมขึ้น มาบนหลังคาแล้วก็มาเก็บเชอรี่กินนะคะเนาะนี่แหละค่ะคือชีวิตในต่างแดนของเปียวนะคะ ความสุขของเปียวในช่วงหน้าร้อนก็มีเท่านี้แหละค่ะจังใดเปียวขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามเราชมช่องเปรี้ยวที่สวีเดน Channel ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งค่ะบ๊ายบาย